ป้าดติโท้ โอ๋ ภัคจีรา จัดคอลเลกชันเด็ดรับวันจันทร์ งานนี้แม่ไม่มีแผ่ว ช่วงนี้จะเห็นได้ว่าพิธีกรสาวสวยอย่าง โอ๋ ภัคจีรา กลับมาสวยเป๊ะหุ่นเฟิร์มเหมือนเดิมแล้ว ดูเธอจะมีความมั่นใจในตัวเองมากยิ่งขึ้น แถมโพสต์ภาพลงไอจีทีไรก็มี feedback ฮือฮาตามมาตลอด เรียกได้ว่าเธอเป็นอีกหนึ่งคนที่ไม่หยุดพัฒนาตัวเอง และไม่ยอมที่จะหยุดสวยจริงๆค่ะ อย่างช่วงนี้จะเห็นว่า โอ๋ ภัคจีรา ปล่อยรูปแซ่บอไม้ยำนกแบบรัวๆจากกดริบเที่ยวกระบี่ลันลากับลูกสาว อย่างล่าสุดก็แซบอีกแล้วจ้า ด้วยชุดบิกินี่ตัวจิ๋ว แจกความสดใสรับวันจันทร์ยืนโพสท่าอยู่ริมสระว่ายน้ำ ทำเอาบรรดาเพื่อนๆดารา แห่คอมเมนต์ชื่นชมกันเพียบ เพราะสวย และแซ่บจริงไม่จกตา เนื้อแม่เนื้อ